วิเชียรมาตุจังหวัดตรังนะครับ หรือเราเรียกอีกอย่างก็คือศูนย์หุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์อากาศยานนานาชาตินะครับ เพราะว่าศูนย์หุ่นยนต์ของโรงเรียนวิเชียรมาตุนั้นมีโอกาส ที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นศูนย์ที่มีทั้งหุ่นยนต์และ วิทยาศาสตร์อากาศยานมาอยู่ที่เดียวกัน ซึ่งในประเทศไทยเรามีเพียงที่เดียวนะครับ นอกจากนั้นจากการที่เราได้มีผลงานในระดับนานาชาติ โดยทำให้ ประเทศอาเซียนได้มาทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเราเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นะครับ เป็นโอกาสดีที่นักเรียนจากประเทศอาเซียนได้มาเรียนรู้ในเรื่องของหุ่นยนต์และวิทยาศาสตร์อากาศยานที่โรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรัง เป็นปีปีนี้เราจะเรียกว่าเป็นระดับชาตินะครับ และก็ระดับชิงแชมป์ประเทศไทย โรงเรียนวิเชียรมาตุในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนวิเชียรมาตุได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คะแนนเต็มร้อยนะครับ ทั้งหมด สาม รายการด้วยกัน ซึ่งจะต้องเป็นตัวแทนของภาคใต้ไปแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ที่โรงเรียนหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งเรียนวิเชียรมาตุจะต้องไปร่วมในฐานะที่เป็นตัวแทนของภาคใต้ ซึ่ง
ครับสำหรับความเป็นมานะครับ เนื่องจากว่าเด็กสมัยนี้นะครับ ไม่ค่อยสนใจวัฒนธรรมไทยกันแล้วนะ แต่กลับสนใจเทคโนโลยีสมัยใหม่มากกว่าครับ ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีหุ่นยนต์ครับ ผมและสมาชิกในกลุ่มชุมนุมของโรงเรียนวิเชียรมาตุนะครับ เป็นชุมนุมหุ่นยนต์ครับ ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาครับก็คือหุ่นยนต์มโนรานะครับ ให้หุ่นยนต์มโนราเนี่ย เป็นคล้ายกับสื่อกลาง ที่เชื่อมระหว่างเด็กสมัยใหม่กับ วัฒนธรรมไทยมารวมกันครับ
คิดค้น
ก็สามารถเป็นสื่อกลางการเรียนรู้ ที่ทำให้เด็กสมัยใหม่เนี่ยหันมาสนใจวัฒนธรรมไทยเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็สนใจในเทคโนโลยีสมัยใหม่มากขึ้นด้วยครับ
มีการไปแสดงโชว์ที่ไหนได้รางวัลอะไรมาบ้างคะ
สำหรับรางวัลนะครับ เราได้รับรางวัลเธอคือแรงในบันดาล เธอคือแรงบันดาลใจในปีที่เจ็ดครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ค่ะ แล้วทุกวันนี้ค่ะ มีคนสนใจมาดูหุ่นยนต์มโนราของเรา เราสามารถนำไปต่อยอดยังไงได้บ้าง
ก็สามารถนำไปเพิ่มท่าทางและเพิ่ม อวัยวะอื่นๆที่ทำให้มีท่าทางเพิ่มขึ้นได้ครับ